ก็มากันที่ข่าวนี้เคยเข้าไปดูโรงภาพยนตร์
ครับ
IMAX ไหม
เคย
หนังที่ฉาย
เคยเคย
จอใหญ่มากอะ
ใช่แล้วโรงใหญ่มากด้วย
คือตอนแรกก็กะว่าโอ้โหนั่งใกล้ๆไปเลยแต่พอใกล้แล้วเริ่มที่จะแบบ
ครับ อ่า ไม่ไหวแล้วมันใหญ่เกินไป
วิงเวียนนิดนึงอะนะคะสำหรับใครก็ตามที่ได้ไปดู
ครับ
IMAX นะคะก็จะมีภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าอาจจะน้อยเรื่องนะที่จะฉายแบบเต็มๆหลายๆชั่วโมงอะนะคะเนื่องจากว่าจะต้องใช้ฟิล์มที่เอาไว้ฉายเฉพาะสำหรับ IMAX แต่ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ Interstellar ค่ะ หนังไซไฟฟอร์มยักษ์ Interstellar ของผู้กำกับคริสโตเฟอร์ โนแลนกลายเป็นหนังที่จะเปิดตัวฉายในโรงภาพยนตร์ IMAX จำนวนเยอะที่สุดในโลกถึง 770 โรงค่ะ โดย Greg Foster ผู้ดำรงตำแหน่ง CEO ของ IMAX Entertainment ได้กล่าวว่า หนังเรื่องนี้จะเป็นการเปิดตัวในโรง IMAX ที่เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัทเลยทีเดียว เนื่องจาก Interstellar เป็นอีกหนึ่งผลงานของคริสโตเฟอร์ โนแลนที่ใช้การถ่ายทำด้วยฟิล์ม IMAX ทำให้ภาพใหญ่โตกว่าปกติธรรมดา เพื่อถ่ายทอดระบบจักรวาลอันน่าตื่นตะลึงของเขาให้ได้สมจริงที่สุด แม้ว่าผู้กำกับสมัยนี้เนี่ยจะเปลี่ยนการถ่ายทำมาเป็นระบบดิจิตอลเกือบทั้งหมดแล้วก็ตามเพื่อประหยัดงบถ่ายทำแต่คริสโตเฟอร์โนแลนก็เป็นผู้กำกับคนหนึ่งที่ยังนิยมถ่ายทำด้วยการใช้ฟิล์ม แล้วก็ใช้ฟิล์ม IMAX ถ่ายทำมาแล้วหลายเรื่องซึ่งเรื่อง Interstellar ก็เป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์อันดีของเขากับ IMAX โดยตัวหนังนั้นมีกำหนดออกฉายในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ในระบบ IMAX ซึ่งก่อนการฉายจริงในประเทศอเมริกาในวันที่ 7 ถึง 2 วันเลยทีเดียวค่ะ คริสโตเฟอร์ โนแลนเป็นหนึ่งในผู้กำกับแถวหน้าของยุค โดยมีข่าวว่าเขาได้เงินค่าตัวถึง 20 ล้านดอลลาร์ และอีก 20% จากรายได้ของหนังเรื่อง Interstellar ซึ่งคงต้องติดตามกันต่อไปว่าตัวหนังจะเก็บเงินไปเท่าไหร่ แต่สำหรับวันอาทิตย์นี้เราจะมีสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับเรทค่าจ้างของอาชีพต่างๆในฮอลลีวูดมาฝากกันนะคะ ซึ่งก็มีตั้งแต่ระดับค่าตัวตัวประกอบ ไปจนถึงระดับ CEO เจ้าของสตูดิโอกันเลยที
Because you never have
เดียวติดตามกันให้ได้ในวันพรุ่ง
the resources to fully create the world that you're creating.
นี้ 2 ทุ่มนะคะ
So you are leaving a lot of voids, you're leaving a lot of gaps. And so part of what
นะครับก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามเหมือนกันเนาะเป็นหนังเอาไซไฟแบบว่าออกไปนอกโลกไปหาโลกใหม่
ก็นิดนึงเขาก็คิดไงว่าถ้าดูจอเล็กๆก็คงจะไม่แบบเชื่อถือ
ครับ มันไม่สะใจอะไรอย่างงี้
มันต้องใหญ่ทะลวงเข้าไปในห้วงหลุมดำอย่างนี้นะคะ
นะครับช่วงหน้าครับไฮโซแฮปเพนนิ่งนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูรถไฟนะครับสายสุดหรูเลยครับระหว่างฮังการีนะครับไปอิหร่านครับ